สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับดับสนิท 41 งวดนะครับหลักหน่วยบนนะครับผมก็สถิติตั้งต้น 16 มีนา 62 นะครับผมก็ใช้สถิติย้อนหลังที่จะทำให้ดูนะครับก็ 10 งวดนะครับ 16 กรกฎาคม 63 นะครับผมก็พันบวกหน่วยบนนะครับเป็นสูตรนะครับผมพันบวกหน่วยบนนะครับผม นะครับ ใช้หลักพันนะครับผม ใช้หลักพันหน่วยบนนะครับในส่วนของ 16 กรกฎาคมนะครับมาดูกันเลย 1 สิงหานะครับผมพันบวกหน่วยบนนะครับ3บวก6เป็น9นะครับผม3บวก6เป็น9นะครับก็ออก569นะครับผม569 391นะครับหลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข9นะครับ9ดับ นะครับ9ไม่มาในงวดวันประจำวันที่16 1 สิงหานะครับผม16 สิงหานะครับ91เป็น10นะครับผมก็ใส่เป็นเลข0ให้เป็นเลขดับนะครับ945811นะครับผม945811หลักหน่วยเป็นเลข1นะครับเลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับผม0ดับนะครับ1 กันยานะครับ51เป็น6นะครับ51นะครับผมแล้วก็เป็น6นะครับให้6เป็นเลขดับนะครับ999 997นะครับก็ได้7เป็นหลักหน่วยนะครับผมก็ นะครับก็เลขดับของเราเป็นเลข6นะครับ6ดับ6ไม่มานะครับผม16 กันยานะครับผม97 16นะครับผม97 16ได้6เป็นเลขดับนะครับ244083นะครับหลักหน่วยเป็นเลข3นะครับเลขดับเป็นเลข6นะครับ6ดับ6ไม่มานะครับผม1 ตุลาครับผม1 ตุลา437นะครับผม437นะครับ837 893นะครับ893หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข7นะครับผม7ดับ7ไม่มานะครับผม16 ตุลานะครับ73เป็น10นะครับได้เลข0เป็นเลขดับนะครับผมก็82 286นะครับ051นะครับ051หลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับผม แล้วก็1 พฤศจิกนะครับผม1 พฤศจิกเราได้61นะครับผม61เป็น7นะครับผม61เป็น7นะครับได้7เป็นเลขดับนะครับ506404นะครับ506404หลักหน่วยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข7นะครับ7ดับ7ไม่มานะครับผม16 พฤศจิกนะครับ64เป็น10นะครับได้0นะครับผม เราได้0นะครับเป็นเลขดับนะครับ0เป็นเลขดับ972661หลักหน่วยเป็นเลข1นะครับเลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับ 1 ธันวานะครับผม1ธันวา2 1เป็น3นะครับ2 1เป็น3นะครับ ได้3เป็นเลขดับนะครับ100994นะครับผม994หลักหน่วยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข3นะครับ3ดับ3ไม่มานะครับผม แล้วก็16ธันวานะครับ04ก็เป็น4นะครับ04เป็น4 201 303นะครับ303หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับผม ในคู่16ธันวานะครับมาดู30นะครับผม30ธันวา63นะครับหลักหน่วยบนนะครับเลขดับของเราดับสนิทหลักหน่วยบนนะครับก็13เป็น4นะครับ13เป็น4ได้4เป็นเลขดับงวดประจำวันที่30ธันวา63เลขดับสนิทหลักหน่วยบนนะครับได้เลข4นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม